กำลังยืนคิดอยู่ว่านี้เป็นแม่ลูกกันหรือเปล่า
นี่คือตัวคลอดบุตรที่แท้จริง
ขอตั้งชื่อว่าเป็นตู้โต๊ะวางจานมินิมอลละกันนะคะ
จะได้คล้องจองกับโต๊ะครัวมินิมอลจะได้จำกันง่าย
คือที่ห้องก็มีที่วางจานนั่นแหละแต่รู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วก็หยิบยากมันวางของจัดของแล้วไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่
มัน ซึ่งถ้าทำดีๆมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันยังดีได้อีก
มายืนเปรียบเทียบกันเลยถ้ามีโอกาสคุณจะเลือกอะไร
ใช่เลือกอันใหม่แล้วก็รีบเอาจานมาใส่อย่างไวเลย
มันจะมีสองชั้นชั้นบนเนี่ยไว้วางถ้วยชั้นล่างเนี่ยไว้วางจาน
แต่ว่าเปิดมาเนี่ยก็คือยังวางไม่เป็นนะ
โอเคเขาวางกันอย่างนี้จะบอกว่าวางถ้วยได้เยอะมากเพราะว่ามันมีสองแถวจานอ่ะมันวางได้แถวเดียวแต่ว่าวางแล้วเนี่ยวางได้สิบกว่าใบเลยปกติแล้วเนี่ยกินเสร็จก็ล้างจานแล้วก็คว่ำไว้ด้านนอกจานแห้งหมดแล้วเนี่ยก็จะมาเก็บในตู้ว่าถ้าวางไว้อย่างนี้ตลอดรับรองฝุ่นเยอะแล้วก็ต้องเอามาล้างใหม่ก่อนกินเสมอ
ซึ่งอยาก ส่วน ปก พอ เพราะ เดี๋ยวจะอวดโฉมภายนอกก่อนว่ามันเป็นยังไง
จะบอกว่าเป็นโครงเหล็กทั้งอันแข็งแรงทนทานมากสีใสๆเนี่ยไม่ใช่แก้วนะกลัวว่าเผลอทำล้มแล้วแตกหรือว่าเด็กเอาไม้มาเคาะแล้วแตกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเหมือนแผ่นใสอะคริลิกก็มีความแข็งแรงทนทานแบบของมันนะไม่บอบบางและที่พิเศษก็คือมันเลื่อนออกมาได้จ้าสองก็คือเลื่อนได้เหมือนกันไม่น้อยหน้าเลยมันทำให้เราเนี่ยสะดวกมากในการหยิบบอกว่ามีลิ้นชักด้วยนะเป็นโครงเหล็กแล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่งมันมีถาดรองมาด้วยนะแต่ละชั้นน่ะแล้วก็ไม่น้อยหน้าอุปกรณ์เสริมต้องมามีตัวแขวนมาให้สี่อันอุปกรณ์เสริมเป็นที่วางช้อนแล้วก็ที่วางมีดด้วยนะอันนี้คือเป็นโครงเหล็กเลยแข็งแรงซื้อไปแล้วมันดีไหมมันเลิศไหมมันใช้งานเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาดูวางจานเสร็จแล้วแล้วก็เลื่อนออกมาโดยที่จอยปล่อยมือนะไม่จับตัวรองเลื่อนก็คือมีความแข็งแรงเหมือนมันเลื่อนมาแค่ครึ่งเดียวไม่ได้เลื่อนออกมาทั้งหมดตอนประกอบก็ประกอบดีๆใส่น็อตดีๆแล้วกันเนาะมามาดูอีกชั้นหนึ่งบ้างชอบที่เปิดเขามากๆเลยอะคือทั้งห้องจอยเนี่ยมีจานกับถ้วยแค่นี้เองนะชั้นนี้ก็เลื่อนออกมาแล้วไม่มีปัญหาเหมือนกันใช้งานได้ปกติเลยในส่วนของลิ้นชักเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความกว้างเลยก็คือเป็นไม้น่ารักน่ารักมินิมอลมินิใจมากเหตุที่ต้องมีที่คว่ำจานเพิ่มเลยก็คือป้องกันสองก็คือพวกแมลงแมลงสาบพวกหนูอะไรพวกนี้มันก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยดีไซน์คือน่ารักมากก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่งคิดได้เกือบทิ้งไปแล้วไหมล่ะตัวแม่เหล็กก็งงว่าเขาให้มาทำไมแรกก็คือหาที่ติดลองติดไปแล้วนะมันลองปิดแล้วมันก็โอเคเลยสรุปแล้วดิฉันติดผิดค่ะเห็นอะไรตรงนั้นไหมที่มันที่เหลือๆนิดๆเออแปะแม่เหล็กไว้ตรงนั้นมันมีมาให้ทั้งหมดสี่ตัวก็พอดีเลยสองชั้นพอติดแม่เหล็กแล้วเฮ้ยมันดีกว่าเดิมเยอะมันไม่สั่นแล้วก็ไม่มีเสียง
แล้ว มันเป็น มัน เลย ชั้น ซึ่ง แล้วจะ อ๋อ แล้ว แล้วมี มาก ค่ะ แล้วก็ คือ คือ คะ มา ตัวจับ สาย หนึ่ง ฝุ่น แล้ว แล้ว ตอน สรุป ค่ะ เออ แหละ ชั้น
แบบ feel แบบเนี้ยพอติดปุ๊บมันจุ๊บเข้าไปเลยแม่เหล็กก็คือติดหนึบมากซอยที่จอยอยู่เนี่ยเขาสร้างบ้านแล้วมันมีรถใหญ่ๆรถขนดินเนี่ยผ่านไปผ่านมาบางทีห้องมันสั่นอ่ะจอยว่าเสียงประตูอะไรวะหันดูก็คือเสียงประตูเก็บจานนี่พอติดแม่เหล็กแล้วเนี่ยก็คือเงียบกริบเฮ้ยเขาดีไซน์ออกมาได้ดีเว้ยนี่ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเต็มสิบคือให้ร้อยไปเลยร้อยบวกบวกบวก
แล้วอะ เหมือน แล้ว แหละ ตอน พิกัดก็ที่เดิมในตะกร้านะคะ